การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีแจ้งปรับเวลาการเปิดให้บริการรับชำระค่าไฟฟ้าเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อไวรัสโควิด หนึ่ง สำนักงานการไฟฟ้าซอยชยางกูล สี่สิบสอง ให้บริการเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สอง รถตู้ พี อี เอ Mobile ข้างเทศบาลนครอุบลราชธานี ให้บริการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สาม พี อี เอ Shop อุบลสแควร์ ให้บริการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่ ชำระผ่านช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus แอปพลิเคชันของธนาคารหรือจุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่ง การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนการนัดฉีดผ่านหมอพร้อม หรือผู้ที่ลงทะเบียนนัดผ่านเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ในวันนัดฉีดวัคซีนให้ท่านเตรียมบัตรประชาชน โทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบสมาร์ทโฟน ใบนัดฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาล หรือหลักฐานการนัดฉีดวัคซีนจากระบบหมอพร้อม ให้ท่านมารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่สโมสรนายทหารค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยเปิดบริการเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอก เอกนกรธารารม รองสวป ร้อยตำรวจเอกปิยะโกศล รองสวป และชปชุมชนยั่งยืน ร่วมกับผู้นำชุมชน อสม ออกปฏิบัติภารกิจกิจกรรมบำบัดพัฒนาทำความสะอาดและพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายและแมลงวัน ภายในหมู่บ้านโนนโพหมู่เก้า ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกัญญพัฒน์วีรพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลขามใหญ่ ลงพื้นที่บ้านหนองเคงหมู่ที่สอง เพื่อสำรวจและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในจุดต่างๆ รวมถึงบริการรับชำระภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย และการรับชำระค่าธรรมเนียมการจัดเก็บขยะมูลฝอยเป็นต้น และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ณ บ้านของนางจรีวรรณศรีกงพาน อายุ เจ็ดสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สองสองห้า หมู่ที่สอง บ้านหนองเคง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประชาสัมพันธ์การลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ประชาชนทั่วไป อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ขอเชิญร่วมลงทะเบียนแจ้งความประสงค์รับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้แล้ววันนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถลงทะเบียนจองวัคซีนได้ที่อสมประจำหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที กู้ชีพเมืองศรีไคตรวจสอบเหตุรถบรรทุก หก ล้อลงข้างทางบริเวณใกล้กับโรงงานศรีตรัง ถนนวารินเดชอุดม ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โดยในสัปดาห์ที่ ห้า เป็นต้นไปจะเป็นการเรียนสลับกลุ่มมาเรียน โดยสถานศึกษาจะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม นำโดยท่านนายกสมศักดิ์ชัยสำแดง นายศักดินนท์ศรีแสง นิติกรชำนาญการ จ่าสิบเอกทินทองขาว เจ้าพนักงานธุรการ พร้อมพนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้างทุกท่าน ร่วมกับโรงพยาบาลสต.หนองแสง รณรงค์เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสู้โควิด สิบเก้า ณ บ้านป่าเตี้ยหมู่สาม ณ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา หน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทย ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตณบริษัททริปเปิลทีบอร์ดแบนด์ สาขาอุบลราชธานี โดยตั้งหน่วยที่สวนสุขภาพวารินชำราบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ในโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตปีสอง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอเชิญร่วมโครงการฝึกอบรมออนไลน์หลักสูตรปลูกป่าปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร หลักสูตรการเลี้ยงจิ้งหรีด สร้างรายได้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าลงทะเบียน หนึ่งร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สาม แปด สาม สาม